สาม เคล็ดลับนะคะ เริ่มต้นจากศูนย์ไปจนถึงล้าน เริ่มต้นที่ข้อหนึ่งกันเลยนะคะ มาจดก่อน เริ่มต้นด้วยคำว่า why why คือ W H Y ก็คือ why ก็คือภาษาไทยคือทำไม คำว่าทำไมที่หนึ่งคือเราเนี่ยออกหน้ากล้องทำไมก่อน คำว่าออกหน้ากล้องทำไมเหตุผลที่เราต้องมาออกหน้ากล้องเนี่ยมันฟังแล้วมันตื่นเต้นไหมอะเหตุผลของบางคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอยากจะมาออกหน้ากล้องเพื่อที่จะมาขายของออนไลน์อย่างเดียวใช่ไหม ซึ่งโอเคมันก็ไม่ผิดเพราะว่าครูฟูลิง ก็มีบางช่วงที่มี passion อย่างนั้น แต่ว่าฟังแล้วบางครั้งมันก็ไม่ตื่นเต้นหรอกปะพอคุณมี why ที่มันเป็นเรื่องเงินอ่ะคุณจะแบบ คุณถ้าคุณทำแล้วคุณไม่ได้เงินอ่ะหมายถึงช่วงแรกๆนะคุณจะท้อ พอคุณจะท้อคุณก็หายไป แล้วก็ไปทำวิธีที่มันถูกๆผิดๆนะคะ แต่ถ้าการออกหน้ากล้องของคุณเนี่ยมันมี passion ที่ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นน่ะ แล้วฟังแล้วคุณตื่นเต้นอาจจะไม่ต้องยิ่งใหญ่มากนะ แต่คุณฟังแล้วคุณรู้สึกหัวใจคุณเต้นแรง นี่แหละฉันอยากจะมาออกหน้ากล้องนี่แหละ ฉันอยากจะมาทำแบบอะไรสนุกสนุกหน้ากล้องเหมือนอ่ะสองเรามีสิ่งดีๆฟูลิ่งรู้ว่าช่วงนี้คนไทยหลายๆคนประสบปัญหาใช่ไหมฟูลิ่งก็ประสบการณ์ที่ฟูลิ่งทำมาแล้ว จริงๆ มาสอนฟรีๆ เฮ้ยความรู้แบบนี้ถ้าคุณไปเรียนคือแพงมากเลยนะ แต่ครูเอามาสอนฟรีๆนะคะ ก็ใครเข้ามาแล้วขายอะไรอยู่อะ อนุญาตให้ พี อาร์ สินค้าตัวเองเลยด้วย อืม ใจดีไหม ครูใจดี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 สวยด้วยนะคะ โอเค ขอเล่าก่อนนิดนึงว่า why ตอนแรก ๆ ที่ฟิลลิ่งทำนะ why ซึ่งนะวันนั้นน่ะ มันฟังแล้วมันหัวใจเต้นแรงอะมันมันเล็กๆน้อยมาก วันแรกที่มาออกหน้ากล้องตัดสินใจที่จะเปิดช่อง YouTube ตัดสินใจที่จะลงเอ่อวิดีโอสักหนึ่งอันเนี่ยเหตุผลแรกเลย จริงๆ ขายของมาตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าแยกกันระหว่างการทำ YouTube กับการขายของ ซึ่งตอนหลังมันก็มา merge กัน นะคะ ตอนแรกคืออยากดัง เป็นเด็กเป็นเล็กเป็นเด็กน้อยที่แบบมั่นใจว่าสวยมากอยากดัง ก็เลยเคตัดสินใจทำคลิปลง YouTube ตัดต่อก็ไม่เป็นนะคะ แต่มีความเชื่อมั่นหน้ามั่นโหนกว่าฉันนั้นสวย ฉันอยากดัง ฉันแต่งหน้าเป็น ฉันชอบแต่งหน้านะคะ มั่นหน้ามั่นโหนกสอนเลยทำคลิปแรก ปึ้ง ซึ่งมันก็มีหลาย ๆ คลิปนะ ไม่ได้มีแต่คลิปแรกก็คือทำมาเรื่อย ๆ แต่ว่าสนุกสนุกสมัยก่อนอาจจะยังไม่ได้ถี่มาก ซึ่งเราคิดว่าถี่แล้วนะคะ ก็ปึ้งอ่ะ ก็ได้แล้วสามแสนวิว ปัจจุบัน สามแสนกว่าแล้วมั้ง ซึ่งคลิปนั้นมันก็ส่งผลให้ครูฟูลิ่งเนี่ย คือตอนทำทำสนุกเนาะ ไปดูได้เลยคลิปแรกอยู่ใน YouTube นะคะ ช่อง Feeling God ที วี ก็คลิปนั้นก็แบบโบโบเบ้เบ้อะเด็กน้อยอะอยากดังไม่รู้อะไรที่ทำถูกทำผิด แต่ว่าก็ทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อม อันนี้เป็น key หลักสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะที่ทำให้ขายดีแล้วก็ขายได้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าอะไรทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อม อันนี้สอนหลายครั้งละ ไม่อยากจะพูดซ้ำนะคะ โอเค เริ่มต้นด้วย passion เริ่มต้นด้วย why ที่มันกระตุ้นแบบหัวจิตหัวใจอะเริ่มต้นด้วย why ที่มันแบบสนุก เออ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าคุณอย่างที่บอก ถ้าคุณเริ่มต้นแค่เงิน ตั้งเป้าหมายแค่เงินน่ะ คุณก็ได้มันแค่เงินซึ่งมันน้อยไป หมายถึงว่าได้แค่เงินอ่ะมันน้อยไปนะฟูลิ่งตั้งหัวข้อโจทย์เวลาทำคลิปหรือทำไลฟ์อะฟูลิ่งจะตั้งเป็นเงิน เพราะว่าส่วนใหญ่จะดึงดูดคุณนั่นแหละ แต่จริงแล้วโอเค เงิน มันก็สำคัญในการจับจ่ายใช้สอย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือความสุขด้วยคุณทำแล้วคุณสนุกคุณทำแล้วคุณ enjoy คุณทำแล้วคุณแบบ passion อะเอออย่างปัจจุบันนะคะเอ่อ passion ของครูฟิลลิ่งในการออกมาไลฟ์ในการออกมาสอน ก็คือนั่นแหละอยากมอบสิ่งดีๆให้คนไทยนะคะ อยากจะ อยากเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยผู้หญิงไทยนะคะ สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ หมายถึงว่าทำอะไรก็ได้ดีๆ เพราะครูฟิลลิ่งมีจุดมีจุดจี้จุดเจ็บอยู่นิดนึงว่าเออครูฟิลลิ่งชอบดูหนังฝรั่งเนาะเวลาเขาแซวหญิงไทยเนี่ยก็จะแซวแรงแซวไปในเรื่องแบบในแง่ลบอะซึ่งเป็นจุดที่เราอยากจะแก้ปมตรงนี้นะคะโดยการโหทำไมพูดแล้วจะร้องไห้ก็คือเนี่ยออกมาสอนสิ่งดีๆ อยากให้คนอื่นอ่ะผู้หญิงไทยคนอื่นๆไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคุณเอาเอ่อความรู้ที่ฟิลลิ่งสอนเนี่ยไป adapt ไปใช้ได้จริงๆ เพราะเป็นสิ่งที่ฟิลลิ่งทำมาแล้วจริงๆ ไม่ได้ขายไอเดียฟิลลิ่งขายสินค้าที่เป็น Product มาแล้วจริงๆ แล้วมีไอเดียที่จะขายสินค้าอย่างอื่นด้วยคุณรอติดตามชมได้เลย แต่ว่าฟิลลิ่งไม่ได้ยัดเยียดขายฟิลลิ่งมีสินค้าที่เอ่อแก้เป็นฟิลลิ่งคิดสูตรมันขึ้นมาครูฟิลลิ่งจบวิศวกรรมศาสตร์เคมีเนาะก็พบเจอปัญหาของเอ่อคุณแม่คุณยายนะคะแล้วก็พี่สาวแล้วก็ตัวเองด้วยก็โอเค ผสมคิดสูตรแล้วก็ให้โรงงานผลิตเนี่ยไม่ได้ผสมเองนะก็โอเคก็มีผลิตภัณฑ์ออกมาเดี๋ยวจะมาโหวตกันเนาะว่าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรอยากจะให้ฟิลลิ่งแชร์สูตรนะคะผลิตภัณฑ์ของฟิลลิ่งไหมที่ช่วยแก้ปัญหาให้พี่สาวที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณยายแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาตัวเองเพราะว่าสังเกตไหมช่วงนี้ฟิลลิ่งแบบผิวดูนุ่มรื่นขึ้นผมก็สลวยสวยเก๋ขึ้นแต่ว่าโอเคเรื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเนาะก็เนี่ยแหละเวลาทำแต่ละอย่างมันต้องมี passion มันจะสนุกแล้วทุกๆอย่างที่เราทำเราจะไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะคะหนึ่ง คุณต้องรู้ why ออกกล้องทำไม